สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam Facebook Twitter YouTube MIN R แฟนคลับ Everything Jingle Bell ด้วยละกันวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะเข้ามาตอบคำถาม เพื่อนๆถามมาในไลน์แล้วก็โซเชียลเยอะมากว่าลอยกระทงนี้ไปไหนก็คือเราไม่ได้ตอบไงคนถามมาเยอะเวอร์2-3 แสนเงี้ยบางทีก็ตอบไม่ไหวก็เลยจะอัดลง Socialcam ให้กับแฟนคลับ ก็วันนี้เหนื่อยหน่อยไปทำงานมางานอีเวนต์ไปเดินแบบไงของ True Move เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกแล้วเพื่อนๆถามมาว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนบอกได้เลยว่าจะไปลอยที่มาลดีฟนะจะเดินทางพรุ่งนี้แล้วเลิกงานที่ True Move เสร็จแล้วก็จะบินเลยด้วยเครื่องบินส่วนตัว ไปกับเพื่อนๆ 2-3 คนเล็กๆน้อยๆมีอะไรมากก็ ไปที่ปารีสจะไปปล่อยโคมลอยแวะปารีสแล้วก็ไปเล่นพลุที่หอเอ็นพิซซ่า ขากลับคงจะแวะที่ญี่ปุ่นอ่ะไปแช่น้ำแร่ออนเซ็น แล้วจะแวะที่บรูไนหน่อยดูธุรกิจของแม่บ่อน้ำมันไงแล้วจะไปรัสเซียจะไปดูเหมืองเพชรของพ่อแวะดูนิดๆหน่อยๆเอาเพชรมาให้ยุงใส่เล่นอย่างเงี้ยแมงสาบก็เดี๋ยว จะให้ใส่ทองคำมีตังทุกวันนี้ แล้วก็ขากลับคงจะแวะที่เกาหลีอีกแม่ฝากซื้อครีมหน้าเด้ง นี่ หน้าเด้ง ก็ไม่มีอะไรมากก็บอกว่าจะไปลอยกระทงที่มาลดีฟแหละ ใครอยากไปก็ตามไปนะไป ปล่อยโคมลอยที่ปารีสแล้วก็ไปเล่นพลุที่หอเอ็นพิซซ่าใครอยากตามมาก็ตามแล้วก็สุดท้ายจะมาแวะที่ ส้มตำอุดรมากินข้าว ใครอยากไปก็ไปวันนี้ไม่มีอะไรเราจะไปละเดี๋ยวเรามีงานต่อเซ็นทรัลเฟสติวัลเราจะไปเดินแบบที่นั่น 2 ทุ่มเจอกัน bye bye จุ๊บจุ๊บ